สวัสดีครับพบกับช่อง Welding and DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการลับดอกสว่านนะครับ ดอกสว่านที่ผมเจาะตะกี้นะครับ ไม่เข้าเลยนะครับ ไม่มีความคมเลย เราจะมีวิธีการลับยังไงนะครับ บางทีเราอาจจะเจาะไปโดนปูนโดนอะไรนะครับ เวลาเราเจาะนะครับ ทำให้คมของดอกสว่านมันหายไปนะครับ เห็นนะครับ คมมันจะหายไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีการลับยังไงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ผมจะใช้ไฟเบอร์นะครับในการลับแต่จริงๆแล้ว แนะนำให้ใช้หินเจียแท่นนะครับ ถ้าใครมีหินเจียแท่น ถ้าไม่มีก็ ใช้ไฟเบอร์ ใช้หินเจียก็ได้นะครับ หินเจียเป็นใบ แนะนำให้ใช้แบบเป็นใบตัดนะครับ เพราะว่ามันจะละเอียดกว่านะครับ ถ้าเป็นใบหนาใบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การลับมันก็อาจจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ลับได้แต่มันอาจจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการลับกันเลยครับ วิธีการลับนะครับ เราจะ เอาทางด้าน ทางฝั่งนี้นะครับ มันจะมีสอง สองด้านนะครับ เห็นนะครับ การลับนะครับ คือจะลับให้ฝั่งนี้ต่ำ ต่ำกว่าฝั่งที่เป็นคมนะครับ ต่ำกว่านิดนึงนะครับ เวลาเจาะแล้วมันจะ ถ้าฝั่งนี้สูงกว่า มันจะไม่เข้านะครับ การลับเราต้องลับให้ฝั่งนี้มันต่ำกว่านิดนึงนะครับ แต่ตัวนี้เขาดอกสว่านแบบนี้เขาอันนี้มาให้นะครับ เขาเจียมุมจิกมันจะนะครับ เห็นไหมครับ มุมจิกมันจะนิดเดียวนะครับเขาเจียมาให้แล้วนะครับ วิธีการลับนะครับ เรา เอาทางด้านคมของมันนะครับ เข้าไปนะครับ ให้เราเอียงนิดนึงนะครับ เอียงขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เอียงตามมุม เอียงตามมุมของ ดอกสว่านนะครับ ตามองศาของดอกสว่านนะครับ เอียงนิดนึงนะครับ เอียงแล้วหงายขึ้นนะครับ เอียงแล้วหงายขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ฝั่งนี้มันต่ำกว่านิดนึงนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ เดี๋ยวไปลองลับกันเลยครับ อันนี้ยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ฟันตรงนี้มันแตกไปแล้วนะครับ เราต้องรับให้มันเลย เลยฟันที่มันแตกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่เข้าเหมือนเดิมนะครับ เห็นนะครับ ฟันมันบิ่นนิดๆนะครับ เห็นการบิ่นอยู่นะครับ เราต้องรับให้มันเลยตรงที่มันแตกนะครับ ตรงที่มันบิ่น ไม่งั้นมันจะไม่เข้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากที่รับเสร็จนะครับ มุมจิกก็ พอได้อยู่นะครับ ถ้าไม่ได้เราก็ ใช้ฝั่งนี้นะครับเข้า ใช้หินเจียก็ได้นะครับ บากนิดเดียวนะครับ ตรงมุมตรงปลายนี้นะครับ ให้มุมจิกมัน เล็กลงนะครับ ถ้าเรารับเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ องศามันก็จะ ฝั่งนี้มันจะต่ำกว่านิดๆนะครับ ฝั่งที่เป็นคมกับฝั่งที่ไม่ใช่คมนะครับ มันก็จะเอียงมาอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเจาะให้ดูนะครับ ว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ นี่เป็นดอกขนาด แปด มิลนะครับ การลับแบบนี้ก็เหมาะกับ หน้างานที่ออกไปข้างนอกนะครับ ไม่มี หินเจียแท่นนะครับ ส่วนมากผมจะใช้หินเจียแท่นนะครับในการลับ ถ้าออกไปหน้างานแล้วดอกเราเจาะแล้วดอกมันไม่คมก็จะใช้ ไฟเบอร์นะครับ ใช้หินเจียลับก็ได้นะครับ การลับก็ง่ายๆนะครับ พยายามให้สองมุมเนี่ยมันเท่ากันนะครับ กะเอานะครับ กะให้องศามันเท่ากัน ให้มันเท่าๆกันนะครับ ถ้าเราลับ ไม่เท่ากันปุ๊บนะครับ ให้สังเกตที่ รูที่เราเจาะนะครับ มันจะไม่กลมนะครับ ถ้าเราลับได้องศาลับได้เนี่ย เวลาเราเจาะแล้ว รูมันจะกลมนะครับ ค่อนข้างที่จะกลมนะครับ เหมือนกับดอกใหม่นะครับ ดอกเล็กดอกใหญ่ก็ลับประมาณนี้นะครับ ลับง่ายๆ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ